สวัสดีครับวันนี้อยู่เกมมันพีวัติรัตน์และอยู่นะมาสยิเป็นดอลลาร์ครับ ครับสวัสดีครับ ดูดิครับก็ดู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 เซตโตมันออกไปแล้วนะดูดู เราคาดการณ์กันว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับเข้ามากันเนาะ แต่ดูดิแม่งมาฉีกจัดแม่งมาเป็นเอ่อ ตัวของพวก ตัวอะไรเนี่ย ตั๋วฉลองร้อยสิบ ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นะครับ ก็มีพวกผลทองผลจิกกิงจิกกิสแตมปรีสโบราเฮนคอกนะครับสแตมปรีสตักลาดบูเลสอยากได้อยู่นะเนี่ยเท่มากเลย ซาเบอร์สแตมปรีส แซมบริสสโมเกอร์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ได้ออฟเหรียญด้วยนะ ออฟเหรียญ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออฟเหรียญ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ประมาณแปดสิบ ร้อยสิบ ร้อยหกสิบ ก็จะได้ออฟเหรียญ สองเหรียญเลยนะครับ คูลๆเลย ซึ่งออฟเหรียญคืออะไร ผู้มีพลังอ๋อออฟเหรียญคือผู้มีพลังพิเศษสายพารามีเซีย สายปารามีเซียนี่หว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันครับอย่าสุ่มเลยครับใกล้แล้วจะห้าปีแล้วครับไม่ต้องสุ่มหรอกครับนะ นึกว่าเอ็กจะมาเฮียกลายเป็นในตัวอะไรก็ไม่รู้มา แล้วดูโซโล่ผมดิ วิ่งจนจะครบแล้วนะ แต่ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยแปดก็จะวิ่งจนแปด โคตรกักเศษทอง ไอ้นัดคนนี้โคตรกักเศษทอง อ้าวนี้เราเล่น นี้ได้ปะ รับของแป๊บนึงนะ มันก็ไม่มีอะไรอ๋อแล้วก็มีอีเวนต์ทอง อีเวนต์ทองคำแท่งมาครับ ได้อีเวนต์ทองคำแท่งมานะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาทองคำแท่งไปดูนะครับว่ามันแลกอะไรได้บ้างนะครับ ก็แลกเพชรได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่าจะทำ rubber boost boost อะไรต่างๆก็ ไปดูก็ได้นะครับแต่การผมก็จะเอาเพชร เฮ้ยซีซั่นที่แล้วกูลืมแลกป่ะวะไอ้ฟักทองอ่ะ คือฟักทองผมลืมแลกเพชรไว้ จนมันหมด เพราะว่าผมเป็นไข้ก่อนโอ้ลืมแลกเลย อันนี้แล้วอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวดูก่อนว่าพวกนี้มัน ก็น่าจะดีอยู่ ไม่รู้แต่ผมเอาเพชร โอเควันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ นึกว่า เอ็ก จะมาสุดท้ายฉีกมาเป็นตู้ พวกเอ่อตัวละครในเดอะมูฟวี่ พวกสแตมปรีสหรือว่าพวก ผลทองผลชิกิอะไรมาเฉยเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับก็จะห้าปีแล้วนะเก็บเพชรไว้ก่อนนะพ่อหนุ่มทั้งหลาย